เอาละครับ เล่นเกมสวนกลับมา แรชฟอร์ด สวย เติมไปแล้วครับ จ่าย หูมันเร็วมากเลยนะครับ ถือว่าเหมาะกับ LW แล้วแหละครับ อ่ะ สุดเส้น เปิดโชว์ไปหนึ่งทีแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ เอาเรื่องเลยนะ เปิดแบบนี้
Skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนนะครับ เข้าสู่ Channel Pun1818 Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวดาวรุ่งนะครับ ซึ่งเป็นขวัญใจชาวปีศาจแดงนะครับ นั่นก็คือ Rashford นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยภาคนี้เป็นบอลดำแล้วก็เป็น LW ด้วยนะครับ speed เร็วมากๆนะครับ จบสกอร์กับปั่นโค้งเนี่ยเท่ากันนะครับที่ 86 ส่วนตรงนี้น่าสนใจครับ kicking power 94 ก็คือยิงแรงจัดๆเลยนะ คือพอเป็นบอลดำแล้วยิงอย่างแรงครับ stamina ก็เยอะด้วยนะครับ 91 skill เนี่ยมาครบนะครับ พวก skill ใช้ท่าก็มี flip flap กับ crossover turn แล้วก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับ skill ยิงจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงไกล knuckle shot dipping shot first time shot มาหมดเลย อ่ะ ไปดูในเกม เปลี่ยนตำแหน่งการเล่นนะครับ จากภาคที่แล้วเป็น CF รอบนี้ก็เป็น LWF ซึ่งค่าพลังต่างๆก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมบอล เลี้ยงบอล หรือว่าการยิง ก็เหมาะสำหรับการเป็น LW แล้วนะครับ คือจ่ายบอลโอเคด้วย จ่ายบอลไม่ได้แย่ด้วย คือออกบอลดีครับ เติมเกมรุกไว และดูความเร็วครับ มีความเร็วหมุนหลบได้ครับ เพราะว่าการขยับอะไรเนี่ย ดูไปกับบอลได้ดีเหลือเกินครับ ล้มยากด้วยนะ balance สูงด้วยตัวนี้ ดูเติมแล้ว แล้วเปิดตัดเข้ามาแล้ว ฟิโก้ จ่อจ่อแล้วว่าแต่หม่งไม่เข้า เซ็งเลย อ้าว โล่ง ดูครับ ให้บอล ผมว่ามันให้บอลดีนะ ลูกนี้ แท็กสู้ไม่ได้เฉย นี่ มันรอเติมนะครับ บังแล้ว ยังเอาอยู่นะ ยังเอาอยู่ แล้วดูครับ วิ่งเติมมาแล้ว เข้ากรอบแล้วยังไงลูกนี้ชาร์จเน้นๆครับ โอ้โห ดูสิครับ การทำเกมรุก เด็ดเลยนะ ตัวนี้เด็ดเลยนะ จริงๆกรีนวูดก็เก่งนะ ภาคนี้กรีนวูดก็เก่ง ก็ ทีม partner นะครับ ทั้งคู่เลยก็เก่งขึ้นเลยนะครับ ดูแทงอีก ลึกกันไปหน่อย เวียร่า เจอวนหลบไปหนึ่งทีครับ พลิ้วจริงนะ พลิ้วจริง ดูไปกับบอลได้ดีอ่ะ ผมชอบนะ ผมชอบ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ในกรอบก็ยังคมเหมือนเดิมครับ ก็คมเหมือนเดิม เหมือนภาคที่แล้วนะครับ ในกรอบเขตโทษก็ถือว่าทำได้ดีนะ ถึงพลังจบสกอร์จะไม่ได้เยอะ แต่ว่าจ่อๆยังไงก็ไม่เหลือครับ ดูวิ่งละคือวิ่งดีมากเลยนะ คอยวิ่งตลอดแล้วดูไปกับบอลได้แบบดีอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยผมว่ามันก็บางบางเหมือนกันนะ คือเอาจริงๆบางทีมันก็บางไปเลย แต่บางทีมันก็แข็งไปเลยเหมือนกัน เวลามันบังบอลอ่ะ มันไม่ได้ดูตัวเล็กครับ มันบังได้อยู่ ถือว่าก็โอเคแหละ แต่โหม่งบอลเนี่ยผม bye bye เลยครับ โหม่งบอลไม่ค่อยได้เลยนะแรชฟอร์ด หลายๆจังหวะที่แบบถ้าเปิดมาจากประตูเงี้ยก็เก็บไม่ได้ครับ หรือว่าบางจังหวะได้มีโอกาสโหม่งอย่างนี้ก็จะทำไม่ได้นะครับ ส่วนท่าที่เป็น flip flap กับ crossover turn นะครับ เวลาใช้เนี่ยเหมือนจะติด crossover turn ค่อนข้างบ่อยนะครับ ถ้าเกิดใช้แม่นๆก็สามารถ
Okay.
chop หลบได้นะครับ ท่านี้ก็ใช้หลบหลีกคู่ต่อสู้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนได้ลองเล่นแล้วนะครับ คิดยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์มาบอกมาแชร์กันได้นะครับ Stamina Rashford เยอะๆ แต่พอแบบสัก 80 ก็เริ่มหมดแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ 80 อีกสัก 70 ก็เริ่มหมดแล้วนะ มันเหมือนมันวิ่งเยอะมั้ง ผมว่ามันค่อนข้างเติมเกมรุกเยอะ มันก็เลยอาจจะดูหมดไวไปเล็กน้อย แต่ตัวตายตัวแทนน่าจะมีเยอะ ถ้าเกิดเอามาลงครึ่งหลังเนี่ย ผมว่าเด็ดเลยนะ Rashford เด็ดเลยครับ วิ่งตลอดไม่หยุดเลย คือเติมริมเส้นเปิดตัดสบายครับตรงนี้ น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ส่วนนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับที่รับชมกันมาจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ วันพรุ่งนี้มาเปิดแพ็ค feature แล้วก็ Iconic Moment กัน จะเป็น Iconic อะไรหรือ feature ตัวไหนเนี่ยก็ต้องรอติดตามนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย